สบายดีเลยเนาะสบายดีเบสุคูสุขนสบายดีตอนเศร้าตอนนี้สวรรค์อยู่สวนเลยทุกคนเอ่ยเฮาสิมาเก็บพักหัวละพาเนาะอหรือว่าบานเฮาเอิดผักบัวละพานั่นเองเนาะอยู่สวนน่ะหลายหลายแต่ว่ามันบ่เมนของสวรรค์เนาะก็เลยบ่ไเด้ยมาเก็บก็คือตั้งแต่เปิดหานมาทําอิดหกักอยู่ตลาดอะพักอันนี้มันก็บ,บ่บแพงปันใดดอกเนาะมัดละ,ม,ดละมัดละหาพันคือจังมัดละหาพันกีบ แต่ว่าซ้อนซื้อน้ำเบาเอือเนาะซื้อน้ำเบาเอือนะอน,ออนะสามกิ่มยี่สิบบาทนะบกักอเลายหนึ่งมันกระใสได้สามสีนะ่หมือนุ่นเนาะเพราะว่าเขาเอาไปผปสมกับพักกระหล่ำและเอฟซีก็เลยได้น้ำสวรรค์วาไหา้สวรรค์มาเก็บผักหัวละพาในนีนะ้เนาะอยู่ในสวนในลายแทหลายบารและวะ้วอ่ะอันแต่ว่าซ้อนมา,าได้ขอเอื้อยอมมาลาก็เลยบอได้มาเก็บเนาะทุกคนแบบว่า มันมีอยู่นะคะห,ห,หูอยู่ว่ามันมีแต่แบบว่ามันบมเมนของเฮาแหละแบบว่าบริสีสัวตาเก็บขนาดทุกคนนะพอเออก็ต้องอนุญาตแล้วก่อนศาสนาสิถึกแล้วป้อยอีกนะแต่ว่ามือีสวันคอแล้วคอมือวันนี่ว่าอเอ้ยขอซื้อในเดอพผักบัวละพาเจ้าฮะแล้วเรยบอกว่าซื้ออียังเดม,มันหลวงหลายไปเก็บอรรถแล้วว่ะจ้าโอเคพอเราอนุญาตแล้วก็สิมาเก็บผักเนาะอันซื้อน้ำเบาเอื้อนนะก็ะฮั่นก็ใส่เบิด์มือวันนี่แหละ แต่ว่ามือนี้เขาเสียเอาฟรีๆเดี๋ยวเลี้ยงปิ้งอย่างแล้วแทนนะอันเอาซื้อเปลี่นหาแนวเลี้ยงเราก่อนมือแรงอย่าสีส่วนละเมือนนางหลีนะยูหาดเดี๋ยวซ้อนสิขึ้นมาเก็บทั้งเท่งผีก่อนเพราะว่าทั้งเท่งน่ะมันกำลังเป็นดอกอยูหน้าเนี่ยมันลายอยู่กระเทาเราทุกคนเพราะว่ามันไมีหัวคิด เพราะว่าห่าปลูกแล้วแล้วห่าบได้กินทนะ่าน่ะปลูกหลายปก,ต,นะปกต, 1, 2, ติน้มันสิปลูกต้นหนึ่งสองต้นหมอนไอจุ่มมันจอดอกแต่ว่าอันนี้นะปลูกว้ปลูกโชว์แล้วก็ยามกินก็ส่วนไยก็สิกินแตก่กับจำปา่าเนาะท่นานั้นบ่คอยเหตุยังจุ่มมันกําลังสิเกิอดดอกเห็นบหอก็สิมาตัดตัวนี้แหละให้มันแตกไปเนาะหัวลาพางามๆเลยนะจ๊ะ ขออนุญาตตั้งไว้ก่อนดอทุกคนเนาะขอเก็บผักก่อนนะแต่ว่าเ้าก็สิเอาซ้ำเ้าใส่เบิดนั่แหละสิบ่เก็บไปหลายมันสีเหีียวแม่นอยู่ว่าใส่ตู้เย็นก,นเกเ็เมื่อก็บเอาคูเมือก็ยังดีอยู่แบบว่าซำใส่เบิดมือหนึ่งสองมือซำนี่มันจังสิสดใหม่ทุกวันเนาะซอามีดว่าปาดเอาเด้ ก็สีเก็บซับกันเนาะทั้งตัวเป็นตัวโมเป็นแต่ว่าไปเอาไปตติมกันแต่ว่าพักกะหล่ำอยู่ตลาดนะแพงเฮงแหงจะถูกคนเลยมือ่อสวรรค์ไปทำอิฐนะจ็กโล่เท่าไหร่วะโลละเส้าหาพันบอกทำอิฐโลละเร้าต่อมาโลละเร้าหาตอนนี้โลละเส้าเจ็ดพันไปมื่นนี่เจ้ากว่าโลสามสิบพันละเบอก,กับ พระว่ามันเป็นส่วนกําลังสิแบบว่าไข่าย่หนาฝนเนาะมันสิปลูกพักยากยกว่าหนาแลกคือยังเส้นพักหอมอ่ะมันแดดแยงกับแพงพักหอมปอมนะท้าอิฐบัดละหาพันไปมือมือต่อไปอีกกะยังหาพันอยู่มือต่อมือที่สามที่สี่มาดละเจ็ดพันสวรสค์ไปเมื่อวานในท้ามบาดละถ่ดได้บดละสิบพันกีบเราจะข้กงหอมปอม แต่ว่าหอมน้มันจำเป็นต้องใส่เพราะว่าเขาไปใส่ในเจวเนาะตัวแม่สวัสด์กำลังสิวนันว่าสิซื้อเอาของเบาเอื้ออยู่ข้างมันใหญ่ของเรากำลังสิพอเก็บเลยแหละอุดหนุนกันไปอุดหนุนกันมาเนาะทุกอย่างมันต้องขับเคลื่อนด้วยเงินนะแม่เพราะฉะนั้นแลวตื่นมาเขาก็ต้องหาเงินเนาะทุกคนก็ต้องทำงานหาเงิน แต่ว่างานของแต่ละคนก็สีแตกต่างกันไปเนาะบเห็นจ้าบเห็นพี่ไอยแเรามานำหาหมามีเงินมันบบได้เข้ามานำหาไดด ดอ,อกมันเขาต้องหักถิ่มได้เลยบวัวเนาะบัวเข้าบัวอยากได้นะมั้ยเดี๋ยวส่วนลีออกอนาไบท์นวดีกว่เหง่เดี่ยวก็เลือกเพื่อสำหรับตัวมือนหนึ่ง ้บห่าวเนาะเขียวตลอดเอาไปกินกับลาบส้นบางคนมากน้างาม,งามเขียวงามกระ ยังหน่อยก็เคยหดหนำซอยเลาาอยู่เก็บรถ <c oughs> ว้าไปงามประปลาเปลือยเนาะมันกำลังกระจอดอกเลย จำในกำลังพอดีกินเนาะแต่ว่าเวลากินกับลูกชิ้นะซ่อนว่ามันเข่ากันได้ลูกชิ้นหรือว่าเจ้าปิ่งเอ็ดมันก็สซิเห็ดหาของกินเฮาบอกข้าเนาะแล้วก็กินใหญ่ขึ้นพอมกนกซิมีความเผ็ดของใบอันนี้มันก็สซิมีหอมนําแบบว่ามีกลิ่นหอมๆนะรสชาติเผ็ดๆหน่อยหนึ่งแต่มันก็ขึ้นอยู่กับคนมากเนาะบางคนเขาเจ้ากับบหมากแล้วเขาก็บอกว่าบอกเอาพักเด้อสินะ แต่กินกับลูกสินก็เข้ากันเนาะสำหรับสาวันวานะคะทุกคนนี่พออะไรเด้ออันนี้นะกุ้มเก็บไปกับกุ้มฮัตซองมือนผมว่าจากเนาะถามันเบิดกระเจงซิมาเก็บใหม่บริยา่ให้มันข้างมาเก็บเอาสดๆเลยเพราะว่ามันเฮาอยู่สวนเฮาอยู่แล้วเนาะหลังจากที่สาวนเก็บแล้วเนาะทุกคน ส้นิพาทุกคนเหรอสวนเบื้งในสวนเ้านะแเป็นจังปางเลยบรเขาบุตพามาหรอสวนหนังเต้หลายหมื่นแล้วแต่ดนเติบฟังนี่นะนนำมันอ่างหนำมันขังพวมันต่ำเนาะพวมันที่เบก่้ป่วยเนาเบิดบม่มียังเลยหนามันกระตายพวมันกระตายอันนี้เม่นเหม็นมันเหม็น เม้นน้ำเน่าเม้นหยาเน่าเน,นาะอันข้างมกทั่วมาแ่งค่ะข้าเจ้าก็เลิกไปแล้วเลือแต่หมักบวบทีแบบว่ายังมีหมากให้กินกันเลยอันนี้ปลูกไว้ก่อนเนาะเพราะว่าเฮาพ่ท่านไดตก,กะสวนของเฮากับบคคอยมีอยียงแล้วหดยามลงหน้าแล้วพักหยาขาหุ่นกเ็เริมเบิดอันนี้เป็นพักเสริมเนาะ แตกกำลังสิตายอิพอมันหึมนำเฮาต้องใหญ่ออกไปปลูกอยู่นอกมักพริกอีมแม่เถาก็เริ่มหงยข้างมักแตงกะของอีมแม่เมื่อวานอิพอมาเลิกเมกื่อไหงัวเลยเด้อยหย่าเขี้บเคียวไปแต่อเอางวัวมาปลูกใส่เห็นหย่าละสะออนขินหอดงวัวบึงในทุกคน หมากทั่วดินที่อันให้นั่นเป็นให้ปลูกหมากทั่วดินเนาะแล้วตอนน่ะสวรรค์ก็อีแม่หื้อแล้วมันโบเบิร์นันเดย์ในมันเหี่ยหมากมันเหี่ยแหละบัดี้ดินแล้วมันสุ่มตลอดแล้วมันเกิดขึ้นมาอีกอันนี้นะอันนี้บริปูกเกิดจากหมากที่มันเท่าเก็บโบเบิร์ตนอะแล้วมันแช่นมเป็นไรยเหงาได้พ่อต้มหย่อนโบจักทั่วให้หน้าเลยเฮนี่หนึ่งสองสามอันนี้ก็แมนเบิ้งกำลังเป็นหมากอันกำลังเป็นดอกนี่นี่ เป็นดอกแล้วมันก็สิเป็นหมากทุกคนหอบอ่อันนี้คือหากมันใส่น้อตชันสิบเอ็ค่ะนี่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 อันนี้นะมันสิเป็นหัวมันสีลงไปในดินแล้วมันก็เสียดห้เป็นหมากทั่วดินเนาะโู้โด้ต้นมัหยอนมาจากทุกคนหลายเติบไดไดเดยวสิพาเลาะให้เปิงเด้อนี่อันซองอ่าน,นี้ก็เมนทผูกกระเมน,พ,เมนพี่ ก็คือถั่วไหน้าเลยมีแต่เบียดทั่วดินพักอย่างอื่นบ่มียังหรอหมังอือมาใยังอีพอก,กัรลกไปแหงวัเบิดเบิรบงได้ผัมันขึ้นมาเฮากับว่าเฮาเก็บเบิดอยุยูบ่ล้วเฮากับบ่เห็นนี่พูดแหละบาทสิไท้ตะการนี่ต้องพูดมักทั่วดินก่อนเห็นบะ ได้กินอีกฝั่งนี้ก็บ,บ่งงามๆหนึ่งแล้วก็ตะกี้ว่านะให้เทิงนะว่าสิเอาอ้อยลงมาปลูกโอ้ยตกแจะบดขิดว่งงูแต่ถาเบิ่งอีแม่สิว่าจังไดเพราะว่าให้นี่นะปกติแล้วก็เป็นให้ตะาการแต่ว่ายามต๊กาให้นี่นะมันหยาลายเพราะว่าน้ำมันไหลลงมาแต่เดินไรหย,ยานะมันลงมาเกิดอยู่ให้นี่เด้อีแม่เร่าก็เลยว่าเออ อยากเอาอ้อยลงมาปลูกใส่เววอะเหล็แกแจ็คเน่าได้แล้วแจ็คสีเราเสียลงมาหรือบ่พาดพักบ่งเฮากับบังงามๆหนังบบได้พัดเนาะมันกับฝนตกแล้วมันเป็นหงวะเลยนี่ดูมาขุดเนาะเบิร์ดกลายเป็นสวนห่างที่ว่างเปล่าเนาะบ่คอยมีอันเครื่องปลูกของฝังแล้วอีแม่เราเกี่ยมสิดจุด เก็บกวดให้หน้าหละเดนนี่ถาให้มันแห้งจังหน่อยกระจุดเราลงมาเสียหนาหยุบยังไงถาฝนตกอีกสถานีต่อไปคือตกกะลงนาแล้วทุกคนจา้าซิหอดยามน,น,นาอีกเลียวบ่ท่านได้เศร้าเมื่อยอยู่หมายถึงพอแม่เศราวันด้ออีพอกระสิได้พักอยู่สวนในพรวะบ่มีเนี่ห้ยเห็ดเนาะก็คือเอาบดเห็ดสวนอีพอเราก็เออสีได้พัก แต่กับบริยูลาลาดอกก็ยังเห็ดเอียงก็แกแกแก่แถวสวนนั่นแหละแถวเืินแถวเทียงเมื่อก่อนนะกับปลูกอ้อยแห้งก็แล้วมักเธดีนี้แม่เป็นคนปลูกซ้อน่าเสียงหยามาปลูกว้ใยห้งว่ะปีนี้ต้องหาบอวบอนก่อนเดี๋ยวฮาสิมาัางหัวเนาะหัวสิเป็นเมือดายังหาสื่อแลักหมูลประธนได้ซ้อนสโทรหาเจ็บพอล่ซ้อนสิม้างหัวด้านล <content. S 1> ุ่มนี่ออกเนาะ ซอนมีโครงการใหม่ซอนกำลังหาหลักหัวเนาะเพื่อสีมาเห็ดหัวแนหนีใหม่เพราะว่ามีโครงการนใหม่สีมางหัวออกแล,กล้วก็เห็ดหัวใหม่ตอนนี้กำลังสือรักอยู่หาหาได้เมื่อใดจข่งสีมากม่างแต่ว่าขั้นบ่เอาไลนยนะคะจะบ่ส่ง และเฮ้านะผัดยากได้ประมาณสี่สิบหาสิบลักนี่นะทุกคนแต่ว่าบ้านดงนะคขาจะบอกว่าลอยลักขึ้นไปจังส่งจักซีหาได้หรือบอนะ่เนาะเรามีโครงการไหมแต่เราอุบไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาสารต่ออีกสองเสมืออีก,กนาสิหมดแล้วว่าซ่อนเสร็จเนี่ยปะสิบ้าเมื่อแล้ว เมื่อนีสิไปตลาดแต่เศ้าสิมาหาเตรียมขล้องขายไหวนะเพราะว่าเบิดทุกอย่างเนี่ยขายเบิดเมื่อนีกระสีเอาเพิ่มหลายอย่างเนี่ยแต่ว่าเป็นพวกไก่ไก่อย่างที่บ่อคอยขายซ้อนสิบ่อเอามาแล้วนะมันขายยากมีคนมาถามแล้วก็มีคนบอกว่าเออเอามาขายเนี่ยแต่พอซ้อนเอามาแล้วก็บ่มีคนมาซื้อแต่ก็ขายเบิดเลยแหละท่าย หอดบอกอยังเหลอือยังเหลือสองใหม่ซ้ํใหม่เพราะว่าเอามาสามสองโลเขาสิเอาแต่เนี้ยเขาขายง่ายเนาะขายดีสุดตอนนี้ก็คือปลาหมึกหมึกละหากิโลเบิดงานลังนี้ก็เลยจะซ้อนมานอนคนเดียว ใบได้นำไายแห้งแหงออกแต่โซล,ล่าเซลลนอทุกคนได้เ่ซย่มให้ดูน้ำกำลังไสแล้วว่างันเห็นบ่ส่วงที่ฟนตกนะนะเนาะซ้อนกับเบากี้ถ่ายนะนำ้ำน้ำคุณพรอ,อนเป็นน้ำทางลงแต่ขั้นเป็นน้ำดินดกักต,ตอนนี้นำ้ำใสปกติส่วนหอดบดมาเล่นหอดน้ำเลยคาหาแต่เงินจะป่านะเกือบไปแล้วมื่อเสา เดี๋ยวสิมาเกลือให้เบิ่งอีกมันหูควม้มหูควม้มเวลานนิเขาย่างนี่มันอยู่ในแป้นแล้วมันหูลดว่าซ้อนสิมาเกลือมันแล้วมันมาลอยเห็นผูกผูกเห็นปะเห็นบะไปยินเสียงปากคนแล้วมันมาเดูอ <c oughs> ดเฮนะคะเขาตื่นยางม,มือเ้าด์นี่มันหูลดแบบว่าย่างไรเทิงแป้นอ่นดิอันสีดำคือคักคือขากมันหูแล้วว่าซ้อนตื่น ออกมาแล้วมันหัวจุ่มถาเลยหนีมันมาลอยถาแบบนี้เลยคือกินหลายแทแท่ทม,มือเส้านี่เกือไปละได้น้าใสจนเห็นปลาส่วนปลาดุกปลาข้อนะไปเบิดแล้วจะไปกับน้าฝนเหลือแต่ปลาเหลียงพวกนี้มันเคยกินหัวอาหารแล้วมันโบไปเนาะพวกทำตื่นนํำไปเบิดอันนี้ซ้ำนี่แหละคือคว่มสุข อันนี้มีแต่ป่าเอามาแต่น้องกกขอเด้มาปล่อยลงหนีเนาะบท่านด้สื่อเนี่ยพันป่า,ามาปล่อยใส่จักเสือเอาลงมาแต่น้องเทิงมาปล่อยสนิมันแพลบ้ากหลายๆห,หนึ่งทุกคนบงังงแต่เอามาปล่อยก็คือบอไดกิ่นมันเลยประเทศอย่างเกืออย่างเดียวค่ะคิดว่าไปน้ำหนาำฝน,นเบิดละเฮยย่างอยู่บ่เฮยปลานินนะแผไวเนาะปลานินหน่อยส่อ,อเห็นแล้ว าเก็บพักเนาะอืมสะพานเ็นป่าตายจักป่าย,ยังคืนมาตายนีเดี๋ยวสิอ้ยให้เบิ่งด้วยอ่าจามันออกมาแต่หนองบ่จากเนาะ โอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิขออนุญาตลาเมือลเด้อบัดทีนี่เนาะขอบใจเบอรสุขุสุขนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บอกแบบสวัเดอเนานะขอบคุณทุกๆก,กำลังใจขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็บอกขำโฆษณาให้สองไงน้องเนาะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ให้คำแนะนำนะคะเนาะจังใดกะยาวฝ่าวเบื่อกันหรือพี่น้องเนาะอ,อยู่น้ำกันไปก,ไปกาวันเด้อเนานะไปแล้วจ้าสบายดีเด้อ